ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่แห้งขอดนะคะ ตั้งแต่ต้นปีนั้นจนถึงปัจจุบันส่งผลให้ชาวบ้านที่ทำประมงพื้นบ้าน แถวแถวตำบลสามงามอำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรนั้นต้องหยุดหาปลา แล้วก็ตอนนี้หลายคนที่เลี้ยงปลาในกระชังนั้นก็ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ นี่แหละค่ะก็คือสภาพแม่น้ำยมที่ ก่อนหน้านี้ไหลผ่าน4อำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนาราและอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรระยะทางกว่า124กิโลเมตรวันนี้แห้งขอดเกือบหมดแล้วนะคะหลังได้รับผลกระทบนะคะเรื่องของปรากฏการณ์ภาวะภัยแล้งไม่มีน้ำต้นทุนจากเขื่อนนั้นไหลมาสมทบด้วยจึงทำให้แพยออุปกรณ์ทำการประมงพื้นบ้านในอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะตอนนี้ต้องหยุดทำการประมงแล้วก็เคลื่อนย้ายกระชังปลาไปเลี้ยงในแหล่งน้ำที่ยังพอมีน้ำหลงเหลืออยู่ปีนี้ก็ถือว่าแล้งหนักที่สุดแล้วล่ะค่ะ ไม่ต่างจากพื้นที่ทางภาคตะวันออกนะคะที่ขณะนี้ก็เผชิญปัญหากับการขาดแคลนน้ำนะคะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมากรมฝนหลวงและการบินเกษตรจึงมีการปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน1หน่วยปฏิบัติการก็คือหน่วยจันทบุรีพบว่าหลังขึ้นบินก็มีฝนตกบริเวณพื้นที่การเกษตรในจังหวัดชลบุรีบริเวณอำเภอเกาะจันทร์อำเภอบ่อทองอำเภอหนองใหญ่และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยค่ะ